มันคือเมล็ดธัญพืชขนาดเล็กที่มนุษย์รู้จักมันมามากกว่า ห้าพัน ปี มันเคยถูกใช้แลกเปลี่ยนแทนเงินตรา ทุกวันนี้เรารู้จักกับงาในหลายรูปแบบ ทั้งในรูปแบบน้ำมัน เอามาประกอบอาหาร ทำขนม ผสมเครื่องดื่ม ทำสบู่ ครีม เครื่องสำอาง งาเป็นพืชล้มลุก ลำต้นสูงประมาณครึ่งเมตร จนถึงประมาณสองเมตร ขึ้นกับสถานที่ที่ปลูก พวกมันออกผลเป็นฝักเล็กๆ โดยมีเมล็ดอยู่ข้างใน งาส่วนมากเจริญเติบโตได้ดีในเขตพื้นที่ร้อน และพวกมันไม่ได้ต้องการน้ำมากนัก
คืองาเนี่ยถ้าเราเห็นเนี่ยจะมีงาหลายสีใช่ไหมคะที่นิยมทานกันก็จะเป็นงาดำกับที่เราเรียกเขาว่างาขาวแต่ประเทศไทยเนี่ยมีพันธุ์ที่เป็นงาขาวอะน้อย เราก็เลยเอามาปอกเปลือกให้เป็นเนื้อข้างในเหลือเนื้อข้างในนั่นแหละแล้วเราก็บอกว่าเนี่ยคืองาขาวแต่จะคนละแบบกันกับที่ญี่ปุ่นทานถ้าที่ญี่ปุ่นทานเนี่ยเขาจะเป็นเปลือกขาวเลยค่ะ ที่จะมา บดทานกับพวกหมูทอดหรือว่าทานกับซอสต่างๆของเขาจะใช้เป็นงาพันธุ์งาขาวแต่ของงาพันธุ์ไทยที่เป็นงาพื้นเมืองเลยจะเป็นน้ำตาลแดงหรือดำแดงที่เราเรียกดำแดงเราปอกเปลือกเขาออกทำความสะอาดก็จะเป็นเนื้อสีขาวข้างในแต่ส่วนถ้าเป็นงาดำที่เรากินอยู่นี่คือเปลือกดำ แต่เราไม่ปอกเปลือกเพราะเราต้องการสีดำจากเขา
งาอยู่กับมื้ออาหารของคนเรามาเป็นเวลานานแล้ว แต่พวกมันอาจจะไม่ได้รับบทบาทเด่นเท่าไหร่ เพราะส่วนมากจะนำมาเติมในส่วนผสม หรือโรยลงบนมื้ออาหาร ขนม เพียงเล็กน้อยเท่านั้น
เราจะใช้งาเนี่ยในซุปหน่อไม้ค่ะ ในซุปหน่อไม้ต่างอีสานเนี่ยเขาจะใส่ในซุปหน่อไม้ แล้วก็ส่วนใหญ่ของคนไทยจะอยู่ในขนมแต่ก็ไม่ใช่ขนมไทยซะเท่าไหร่ด้วยนะ แต่จะโรยพวกแบบข้าวเหนียวมะม่วงขนมถั่วแปบก็จะมีงาอยู่ในน้ำตาลแต่จะมีประมาณ สี่ห้า เม็ดเพราะงาแพงแพงจริงๆเคยสูงถึงกิโลละเป็นร้อยอ่ะร้อยห้าสิบแล้วไม่ใช่ว่ามีด้วยนะคะร้อยห้าสิบก็ไม่มีต้องไปขุดของแบบ คือบางคนเขา ไม่ขายเก็บไว้ สองสาม ปียังเอามาขายได้ราคาเป็นทองไปแล้ว
ในเมล็ดงาแต่ละเมล็ดนั้นมีแร่ธาตุมากมาย เช่น วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี ห้า บี หก บี เก้า แคลเซียม แมกนีเซียม โพแทสเซียม โซเดียม ฟอสฟอรัส สังกะสี เหล็ก
ประโยชน์ของเมล็ดงาเนี่ยคือหนึ่งเขาช่วยลดคอเลสเตอรอล ช่วยบำรุงหัวใจคือเขาจะช่วยลดคอเลสเตอรอลเนี่ย ไม่ใช่แค่เฉพาะลดตัว แอล ดี แอล แต่เขาเพิ่ม เอช ดี แอล ด้วย คือเพิ่มตัวดีให้กับร่างกายด้วยนะคะแล้วก็ลดอาการปวดข้อปวดเข่ารูมาตอยด์เกาต์ต่างๆเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุทานดี
ยายกาตาปลูกถั่วปลูกงาตามประสาคนดอย ให้หลานเฝ้าคอย คอยเฝ้าดูแลถั่วงา
ในตำราเรียนภาษาไทยนั้นมีนิทานยายกะตาที่พูดถึงเรื่องราวของตากับยาย ที่ทำอาชีพปลูกถั่วปลูกงาอยู่บนดอย
งาของตากะยาย
นี่ก็เป็นเครื่องบ่งชี้ว่า งาอยู่คู่กับชีวิตคนไทยมาเป็นเวลานาน ไม่ว่าจะกินหรืออยู่ในพิธีแต่งงานเพราะถือว่าเป็นสิ่งของมงคลห้าอย่างที่ต้องมี
วิ่งหนีไปหาเพื่อนเกลอ
เกษตรกรนิยมปลูกงาทั้งในช่วงก่อนหรือหลังฤดูเก็บเกี่ยว เนื่องจากเป็นพืชที่ทนแล้งได้ดีใช้ระยะเวลาในการปลูกสั้น
ประเทศไทยเนี่ยเคยเป็นประเทศที่ส่งออกงาติดระดับโลก เมื่อหลายสิบสิบปีที่แล้ว แต่ตอนนี้เราก็ไม่ติดอันดับแล้ว เกษตรกรเปลี่ยนหันไปปลูกพืชชนิดอื่นแทนที่ ใช้แรงงานน้อยกว่า มีภาครัฐเข้ามาส่งเสริมมากกว่า แต่งาเนี่ยใช้ labor intensive เยอะ แล้วก็เครื่องจักรเครื่องมือหรือว่านักวิจัยที่จะเข้ามาช่วยเรื่องปรับปรุงพันธุ์หรืออะไรพวกนี้มีน้อยทำให้เกษตรกรเนี่ยก็หันไปปลูกพืชอื่นเยอะขึ้น
ในโลกนี้มีงาอยู่หลายสายพันธุ์และในประเทศไทยเองนั้นก็มีสายพันธุ์ท้องถิ่นที่นิยมปลูกกันมีทั้งงาดำงาแดงและงาขาว งามีประโยชน์มากกับร่างกายของเราแต่ข้อเสียหลักๆก็คือพวกมันไม่ค่อยอร่อยถูกปากนัก การที่จะสามารถรับประทานให้ได้จำนวนที่เกิดประโยชน์ได้จึงเป็นไปได้ยาก